ความจำดีนี่
นักกีฬาจำกันได้ดีนะมี jump ball นะฮะเป็นบอลของ ผู้มาเยือนแล้วกันนะฮะไม่เป็นไรฮะเอาเลยครับ เอาเลยง่ายๆเสียเวลาคิดครับ
เอาที่สบายใจ
คราวหน้าต่อไปก็เป็นของสุนนะฮะ นี่ฮะ ไม่เป็นไรครับใครส่งได้เหมือนกันตกลงศูนย์ส่งนะฮะ นี่ฮะ ศูนย์ได้ส่งนะครับ
ว่า สรุปแล้วพิยุยิงสามลูกครับ อยากเห็น
โอ้โหนี่เปิดสกอร์มาครับพี่ป้อยนะครับนะฮะ นี่ฮะ
ปอยเลยก็
แกยิงได้ดีทีเดียวนะครับ quarter ละลูกครับวันนี้ครับ quarter ละลูกเดียวเท่านั้น แม่ลูกนี้ส่งสวยเอ็มนะครับผมให้เครดิตเอ็มนะฮะ ส่งได้สวยงามมากครับเอ็มครับ โป้ยนี่ต้องใช้คำว่าเหมือนกับส้มหล่นนะครับส้มหล่น
เผาหน่อย
นี่ฮะ ขึ้นมาแต้มเท่ากันแล้วนะครับศูนย์ทำได้ดีทีเดียวนะในต้น quarter ที่3นำได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับลูกนี้ บอลยังอยู่ในมือของศูนย์3คะแนนจากยุทธนะครับโอ้ลูกนี้ นี่ครับ แม่เปิดมาต้น quarter ที่3นี่ศูนย์ขึ้นมานำเฉยเลยนะครับ คะแนนเขาไหลไป7คะแนนแล้วนะครับสำหรับศูนย์นะครับ
ดีบัสดี
ปิดแม่ง
ลูกหนึ่งเพื่อเสมอนะครับอีกลูกหนึ่งเพื่อชนะนะครับสำหรับตั้มนะครับเบอร์14นะครับ
เป็นไงบ้างลูก
3-3 เท่ากัน
สัญญาณไม่ดีเหรอ เก็บให้กูด้วย
เท่ากันครับ
3 2 โยนไปนู้นเลยลงทุนน้องไอ้ดอก
โอ้โหนี่ส่งให้ป้อยนะครับ ไม่ทันเด็กครับลูกนี้ครับ เอา ชุดลงเพื่อชนะนะครับเพื่อนำนะเพื่อนำเพื่อนำ นี่ครับยังอยู่ในมือผู้มาเยือนนะครับ โอ้สวยงามครับลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ครับป้อยครับป้อยบินครับลูกนี้ครับสวยงามครับนำนะครับ2คะแนนนะครับศูนย์นะครับศูนย์ลูกศูนย์ศูนย์นำ2คะแนน35ครับตอนนี้ นี่ครับโจ๊กตามมานะครับ35เท่ากัน แม่สวยครับ เล่นต่อนะครับลูกนี้นะครับแหม่ทันการพอดี นี่ฮะโจครับ2คะแนน ขึ้นนำแล้วนะครับตอนนี้สำหรับผู้มาเยือนนะครับ 37-35แม่สุนไม่ไหวแล้วต้องส่งพี่เอกลงไปแล้วนะครับตอนนี้ เบิร์ดยังไง ยังไม่ได้นะครับว่าสวยงามลูกนี้เหมือนส่งครับลูกนี้ นะครับ1นะครับ 37เท่ากันสนุกครับสนุกถือว่าสนุกคู่นี้ นี่ฮะในสนามไม่มีพี่ไม่มีน้องครับเนี่ยฮะ นี่ฮะ เป็นการขอเว้นนอกของสุนนะครับ ไม่ดู10ไม้ เฮ้ยไม่เหลือหรอกแค่นี้ ก็อยู่ใน quarter ที่3นะครับนะฮะดูเพลินๆนะครับ สำหรับบาสเกตบอลนะครับ ไปคู่นี้เป็นคู่สุดท้ายครับของรอบแรกนะครับคู่สุดท้าย สองบอลครับจากเต้นะครับ
เออเหี้ย ชัดเจนไอ้สัส โห ชัดเจนจัน ชัดเจน ชัดเจน
หนึ่งคะแนนครับจากเต้ครับ คือนำเป็น38-37ครับตอนนี้ นี่ครับมาสนุกตอนหลังนี่เองนะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่ยุทธ ลูกนี้โจ๊กสวยงามครับโจ๊กครับนะฮะ2คะแนนครับ หนีไป3คะแนนนะครับสำหรับผู้มาเยือนนะครับนะฮะ โอ้โหลูกนี้แน่นอนนะครับแหมกล้าเล่นทีเดียวนะครับนะฮะ แบงค์นะครับ นี่ครับมาแล้วเบิร์ดนะครับ3คะแนนตามมานะครับเป็น40ครับ สนุกครับนะฮะสนุกสนุกคู่นี้ แม่ ลูกนี้ จริงๆแล้ว เต้เล่นเองได้เลยนะครับลูกนี้นะครับนะฮะไปถึงขนาดนั้นแล้ว นี่ครับตั้มครับตัวเล็กกล้าเล่นนะครับโอ้โห แบงค์ยังงงอยู่ครับแบงค์ยังงง ทันครับลูกนี้เล่นต่อครับแม่ โอ้ หนึ่งคะแนนครับจากเต้ครับ โอ้โหลูกนี้แบงค์กล้าเล่นแล้วลูกดีแล้วเก่งแล้วแม่ลูกนี้เจ็บไหมครับ โดนอะไรครับ
ไอ้จานไปไหนอ่ะ นั่งแดกเบียร์
แม่นิดเดียวครับหยุดครับ
ไปแล้วไปแล้ว แม่สวัสดีพี่
โจ๊กยังรีบาวบอลได้ดีนะครับสำหรับโจ๊ก แม่ลูกนี้เอ็มครับเข้าไปวางเองเลยครับแต้มเท่าไม่ยาวคะแนนเดียวนะครับตอนนี้มาแล้วนะครับสำหรับศูนย์นะครับ อุ้ย นี่ฮะโจ๊กจะได้บอลตลอดนะครับนะฮะ โอ้โหลูกนี้ ยังไงครับ พี่เอกทีบน้องกระเด็นเลย <laughs> แม่ แม่แล้ว ถือว่าจังหวะฟาวล์ที่เสียนะฮะเสียลูกนี้เสียลูกโทษด้วยนะครับ ไม่ได้ครับ แม่ยัง นี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะยุทธกับเอกนะครับ